นี่
ส้มกวางตุ้งหัวไชเท้าจ้า แกงส้มรวมมิตรเสร็จแล้วจ้า มีหัวไชเท้า ถั่วฝักยาว แล้วก็กวางตุ้งนะคะ แกงใส่ปลานิลนะคะ เครื่องแกงตำเองค่ะ กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ต้องกินนะคะ ห้ามบ่นนะจ๊ะ ฮิฮิฮิ ใส่ลูกปลาน้ำมันกระเด็นใส่
อันนี้แรงพี่โอ๊ตอันนี้แรงเพื่อนพี่โอ๊ต
ทอดปลานิลค่ะ อย่ามาใกล้น้ำมันกระเด็นใส่น้องตังเอาไปไกลแล้ว วันนี้มีแต่เมนูปลานะคะ ทอดปลานิล แกงต้มกวางตุ้ง หัวไชเท้า แล้วก็ใส่ถั่วด้วยใส่ปลานิลนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือต้มยำปลานิลนะคะ เย็นนี้มีแต่ เมนูปลาค่ะ กินปลาเยอะๆจะได้ ฉลาดฉลาดจะได้ว่ายน้ำเก่งๆนะคะ น้ำจิ้มทำแล้วจ้า นี่แอน น้ำจิ้มปลาค่ะ รสแซ่บ บางๆได้ที่นะคะ ปลานิลทอดน้ำจิ้มรสเด็ดมาแล้วจ้า ต้มยำปลานิลจ้า แพงแพง แพงมาจับโทรศัพท์ให้แม่หน่อยมานี่ ผ่านตรงนั้นนะ แม่ไปซักผ้าให้ซักผ้า มาจับ ฮัลโหล ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางแก้ว channel นะคะ